ท้องเหรอปล่อยฉนันนะกล้าดียังไงมาพลักผมเนะี่ยฟูซอ,อยานถึงฉันจะบอกว่าฉันท้องกับคุณคุณก็ไม่มีวันรักฉันฉันไม่ได้ท้องฉันแค่โกหกแม่คุณวันกัน <c oughs> จะทำตัวน่าสงสารเหรอฮะ,ะ <c oughs> ฉันไม่ได้ท้องไม่ทองนอันเลยเฮายดอมาอยากก็เธอ <c oughs> รู้ไหมกำลังพูดอยู่กับใคร สุยยานราไม่หยากกันเถอะน่าผิดหวังจริงๆฉันจริงจังนะสุยานฉันเซ็นใบหยาแล้วคิดว่าตัวเองเป็นใครคิดจะหยาก็หยาคิดจะแต่งก็แต่งตัวอันลางคุณสำคัญตัวผิดไปหรือเปล่า สวยนะคะพ่อคะแม่คะนี่คือใบายาที่หนูเตรียมไว้ค่ะหนูเส้นใบายาเรียบร้อยแล้วให้ซื้อหยานเส้นด้วยนะคะอันรอนเรา <c oughs> ไปซะไม่เป็นไรค่ะหลังจากลูกไปเคอจะแต่งงานกับซื้อหยาน <c oughs> ไปแล้วอย่ากลับมานะลูกท้องอยู่นะ ขอบคุณคะ่ะหนูไปนะคะนี่คุณแม่คะ อัลลานฉันไม่เซ็นใบหย่าให้เธอหรอกทำไมคะทำไมไม่หย่าอีกหน่อยคุณก็จะแต่งงานกับเขอเอออยู่แล้วทำไมผมต้องฟังคำของคุณด้วยยังไงผมก็ต้องแต่งงานกับเขอเอออยู่แล้วคุณจะเข้ามาขวางอย่างนั้นเหรอไม่ต้องห่วงฉันอยู่ไม่ขวางคุณหรอกอัลลานมันจะทำให้คุณขอร้องผม ห้าปีต่อมาหมอคะหมอคะหมอช่วยลูกฉันด้วยคะ่ะน่นจะเป็นลมชักต้องรีบรักษาค่ะห้ามรักษาโดยไม่ได้รับอนุญาตในโรงพยาบาลน,นี้ก่อนจะรักษาใครต้องได้รัรอรบอนุญาตจากผมเท่านั้นครับฟูซิยานฉันขอร้องละ่ะช่วยรักษาลูกฉันเถอะนะได้โปรดเมตตาเราด้วยห้าปีก่อนคุณได้เงินจากเราไป ทำไมสภาพคุณเป็นแบบนี้ได้เงินทั้งหมดที่ตระกูลกู่ให้ที่จะให้ฉันไปต่างประเทศกูเ<น>ขเอเขาพี่สาวจะพูดอะไร,ะรอะระวังคําพูดด้วยสิตอนนั้นคุณทําให้เข่อเออบาดเจ็บมาตอนนี้จะให้รักษาลูกของคุณเลยกูเขาขอร้องผมสิแล้วผมจะทําผมจะนับหนึ่งถึงสามถ้าคุณไม่ทําอย่าหาว่าผมใจร้าย,ายนะสามสอง <c oughs> <c oughs> คุณฟูขอร้องแล้ว กฉันด้วยคนเลวๆอย่างคุณมีลูกด้วยเลยผู้ชายคนไหนหลงผิดกันแล้วที่ทำไปมันคุ้มไหมฟูซุยานเขาเป็นลูกของคุณคุณฟูฉันทำสิ่งที่คุณขอแล้วช่วยลูกฉันด้วยแม<บ> <c oughs> ่ครับจะการรักษาด้วย <c oughs> ผมหาคนดูแลเขาให้ดี อีกอย่างหนึง่งคือต้องกลับไปที่ตระกูลฟู่ไม่งั้นเด็กคนนี้ไม่อรอดแน่